สวัสดีค่ะ คุณเคยประสบปัญหาความเครียดจากการเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือไม่ ถ้าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้นะคะ เรามีวิธีการแก้ปัญหานี้ง่ายๆ มาบอกค่ะ ก่อนอื่นเราได้ทำการสำรวจปัญหาความเครียดของการเรียนออนไลน์ในกลุ่มของนักเรียนและนักศึกษาจำนวนหนึ่งค่ะ และได้ผลสรุปว่า การเรียนออนไลน์ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง และปัญหานี้เกิดขึ้นมานานถึง สอง ปีแล้ว ที่มาของความเครียดเหล่านี้ คำตอบส่วนใหญ่เป็นไปในทางเดียวกันค่ะ คือ อาจารย์สั่งงานมากเกินไป ทั้งที่เรียนไม่รู้เรื่อง และแน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาคือความเครียดสะสมค่ะ เรามีทางออกให้ทุกท่านดังนี้ค่ะ เราจะพัฒนากระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking คือการสร้างแอปพลิเคชันเกมขึ้นมาค่ะ และประเภทของเกมก็จะเป็นเกมที่เล่นเพลิน ผ่อนคลาย และรู้สึกสนุกเมื่อได้เล่นค่ะ แต่ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ในแอปพลิเคชันเกมของเราจะมีการสะสมดาวเพื่อนำไปแลกเป็นคะแนนพิเศษ ในแต่ละรายวิชาที่ผู้เล่นต้องการแลกเป็นคะแนนค่ะ ฟังดูดีใช่ไหมล่ะคะ เราขอเรียกโปรเจกต์นี้ว่าดาวแลกแต้ม โดยแต่ละรายวิชาสามารถแลกคะแนนได้วิชาละ สิบ คะแนน อย่าเพิ่งคิดว่าน้อยเลยนะคะ นี่เป็น สิบ คะแนนที่ได้มาฟรีแบบง่ายแสนง่ายเลยล่ะค่ะ และผู้เล่นยังได้รู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดได้ด้วยนะคะ เราคิดว่าแอปพลิเคชันนี้ควรมีและอาจจะช่วยนักศึกษาหรือนักเรียนได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราไม่ได้มองข้ามอาจารย์ผู้สอนแต่อย่างใด และได้ตระหนักรู้ว่าท่านอาจารย์เองก็มีความเครียดจากการสอนออนไลน์เช่นกันค่ะ แอปพลิเคชันที่เราจะสร้างนี้จึงรองรับผู้เล่นในหมวดของอาจารย์ผู้สอนค่ะ ซึ่งกติกาการเล่นจะต่างกันออกไปจากผู้เล่นที่เป็นนักศึกษาหรือนักเรียนค่ะ อาจารย์ผู้สอนสามารถเล่นเกมเพื่อคลายความเครียด และสามารถสอดส่องพฤติกรรมของผู้เล่นที่อยู่ในหมวดของนักศึกษาหรือนักเรียนได้ค่ะ เพื่อพิจารณาว่าสมควรแก่การได้รับการได้คะแนนในรายวิชาหรือไม่ เช่นดูจากการเข้าเล่นเกมอย่างสม่ำเสมอ หรือแม้กระทั่งแรงลำดับของผู้เล่นด้วยค่ะ สุดท้ายนี้เราได้ reference นี้มาจากแอปพลิเคชัน Shopee ค่ะ ที่ไม่ใช่เพียงแต่เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์เท่านั้น แต่ยังมีมินิเกมให้เล่นเพื่อแลกเป็นเหรียญกลับมา เราจึงเล็งเห็นว่านี่น่าจะสามารถนำมาปรับใช้ได้กับแอปพลิเคชันเกมของเรา ที่ไม่เพียงแค่เล่นเกมเพื่อความเพลิดเพลิน แต่ยังสามารถแลกเป็นคะแนนได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนความคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking ของเราเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับเราในการสำรวจ และขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ